ตลับเทปพันเกลียวก๊อกน้ำหลังจากใช้งานเสร็จ ยังมีประโยชน์นะครับ อย่าเพิ่งทิ้งนำมา DIY ในการใช้ประโยชน์ทำแบบนี้ครับ โดยการตัดขอบนอกครับ ตัดขอบนิดเดียวนะครับ โดยใช้ครีมครับหรือกรรไกรตัดขอบให้เป็นรอยบากครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ ให้นำสายวัดครับ สายวัดไม่ว่าจะเป็นสายวัดรอบเอวหรือรอบอกนะครับ เนี่ยครับที่เราใช้งานอยู่โดยการที่เก็บจะอาจจะใช้มัดยางวงแล้ว วางเกะกะ ใช้กระดาษกาวสองหน้าครับ แปะบริเวณขอบเนี่ยครับจะใส่ได้ง่ายเลยครับ พอดีกับขอบสายเทป วัดรอบอกเลยครับเนี่ยครับเวลาเก็บก็จะใส่เข้าไปในขอบง่ายๆแบบนี้เลยในการเก็บเวลาดึงก็จะง่ายในการเก็บรักษา หรือเก็บไว้ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ